ให้พี่น้องอยู่ดีกินดีคือปลายทางที่จะก้าวไป
พบกับสมาชิกครับ ขอกราบเรียนเชิญครับ
กราบเรียน ท่านหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา ท่านกัญจนาศิลปอาชา พี่น้อง สมาชิกพรรคชาติไทยพัฒนาทุกท่าน ต่อจากนี้ไป คงไม่ต้องพูดถึง ผลงาน ผมอยากจะสร้างความภูมิใจ กับท่านทั้งหลาย วันนี้พรรคชาติไทย ที่มีวันนี้ได้ ต้องยอมรับไม่ได้อยู่ที่ผลงาน อยู่ที่ความรัก และความจริงใจ ของพี่น้อง สมาชิกพรรคชาติไทย ที่ได้โอบอุ้มผลักดัน พรรคชาติไทยมาถึงวันนี้ได้ครับขอขอบคุณอีกครั้งหนึ่งครับ ท่านหัวหน้าพรรค ได้พูด ถึง พรรคชาติไทยมาแล้ว เรากำเนิดเกิดมาตั้งแต่ปี 2517 ถึงวันนี้ 48 ปี ผมวันนี้อยากจะเล่า เหตุการณ์ต่างๆ ให้เพื่อนสมาชิกพรรคชาติไทย ได้ เข้าใจ แล้วก็จะได้มีความ ทะเยอทะยานช่วยกันต่อไป ตั้งแต่ 2518 เลือกตั้งครั้งนั้น วันที่ 26 มกราคม 2518 พรรคชาติไทยเกิดขึ้นมา เรามีสมาชิก 28 คน จำตัวเลขตรงนี้ไว้ 28 ท่านที่เป็นสสเข้ามาในสมัยแรก ของพรรคชาติไทย ตัวเลขตรงนี้ เราเติบโตมาตลอด 2519 ยุบสภาเลือกตั้งมา ตัวเลขได้รับความนิยมเป็น 56 เสียง ไล่มาเรื่อย มาถึงปี 2535 ซึ่งขณะนั้น ท่านพลตรีประมาณนะครับตอนนั้นมียศเป็นพลตรีประมาณและก็ได้รับเลื่อนยศเป็นพลตำรวจเอกประมาณอดิเรกสาร เป็นหัวหน้าพรรค ได้เสียงถึง77เสียง77เสียงนั้น เราเป็นฝ่ายค้าน เราไม่ได้เป็นร่วมรัฐบาล ผม อยู่พรรคชาติไทยมาโดยตลอด รู้การเคลื่อนไหวจังหวะไหนควรจะเป็นอย่างไร วันนี้ ต้องพูดหลายหลายครั้ง ที่ทำให้พรรคชาติไทยพัฒนามายืนหยัดถึงวันนี้ได้ ต้องให้ระลึกถึงบุคคลสำคัญ ที่สุด คือพระท่านบรรหารศิลปอาชาครับ ดังๆอีกทีหนึ่ง จุดเปลี่ยนแปลงครั้งใหญ่ของพรรคชาติไทยอยู่ตรงนี้ เราได้ สามารถปรับปรุงพรรค เปลี่ยนมาเป็นพระท่านบรรหารศิลปอาชามาเป็นหัวหน้าพรรค ในปี 37 ขณะนั้นเราได้ 77 เปลี่ยนหัวหน้าพรรค เราก็มั่นใจ ขณะนั้นเป็นฝ่ายค้าน เราอภิปราย พรรคประชาธิปัตย์ คงจะจำกันได้สปก 4-01 เพื่อนสมาชิกต้องภาคภูมิใจ พระท่านบรรหารทำสำเร็จ สำเร็จอย่างไร เราทำให้ รัฐบาลต้องยุบสภาไป เลือกตั้งใหม่ผมบอกแล้ว37พระท่านบรรหารขึ้นมาเป็นหัวหน้าพรรคนี่คือจุดเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ทำให้เรามีความภาคภูมิใจที่สุด พอเลือกตั้งปี 38 39 เข้ามา พี่น้องครับ เราพรรคชาติไทยได้92เสียง 92 เราได้เป็นแกนนำ พระท่านบรรหารเป็นนายกรัฐมนตรีคนที่21ครับ นี่แหละครับเป็นจุดที่ทำให้พรรคชาติไทย เป็นที่ ยอมรับ ทั้งชื่อเสียง ทั้งผลงาน พี่น้องครับ สิ่งใดที่เกิดขึ้นได้มันก็ต้องลงได้ เหมือนขณะนี้ ที่ผมบอกต้องขอบคุณ ที่ท่านโอบอุ้มพรรคชาติไทยมาถึงวันนี้ ท่านเป็นผู้มีพระคุณอย่างยิ่ง หลังจากนั้น 2551 ท่านดูแลพรรคมาได้ดีโดยตลอด 92 77 55 แล้วแต่มาถึง จุด ปี 48 เรายอมรับขณะนั้นพรรค ท่านทักษิณ โด่งดังมาก เราเหลือ 25 เสียง ไม่เป็นไร แล้วเป็นฝ่ายค้าน เสร็จแล้ว เรามาเห็นน้ำตาท่านหัวหน้า พระท่านบรรหาร ศิลปอาชา ร้องไห้ บนศาลรัฐธรรมนูญ เราโดนยุบพรรค ยุบพรรคเมื่อปี 51 ทุกคนเสียใจ ทุกคน น้ำตาหลั่ง ในขณะนั้นเฮียจองชัยก็อยู่ด้วย พี่น้องครับ การที่ เรา ยุบพรรคทุกคนรู้ดี เมื่อยุบแล้ว ท่านบรรหารท่านก็บอกไม่ได้ เราต้องเดินต่อ ในปี 52 51 ปลายปี 52 จึงเกิดพรรคชาติไทยพัฒนาขึ้นมา ด้วยความพยายามผลักดัน ของพระท่านบรรหาร ท่านบอก เดินต่อ ผมอยู่ในเหตุการณ์ เอาละ เอาท่าน ชุมพลขึ้นมา พรรคชาติไทยพัฒนามี3หัวหน้าพรรค ถัดจากท่านอาจารย์ชุมพล มาท่านธีระ ท่านธีระยืนหน่อยนะครับให้เพื่อนสมาชิกได้เห็นได้รู้จักนี่คือรัฐมนตรีธีระวงศ์สมุทร เป็นหัวหน้าพรรคชาติไทยพัฒนา คนที่สอง เมื่อกี้ท่านหัวหน้าพรรคพูดแล้ว14 ปี พอปี 59นึกให้ดีนะครับ 59เราเสียใจครั้งยิ่งใหญ่ สมาชิกพรรคชาติไทย คือการจากไปของพระท่านบรรหารศิลปอาชา ต้องยอมรับว่าเราร้องไห้ สมาชิกพรรคชาติไทย ละลาละหลัง และขณะนั้น อยู่ในห้วงปฏิวัติ การเมืองเดินไม่ได้ ถึงทอดระยะมา แล้วเราก็จะมามีการเลือกตั้ง ในปี 62 61 ต้องเอาความจริงมาพูดกัน ให้ทุกคนได้ภาคภูมิใจและต้องผลักดันกันต่อไป ผมเอง กันตนา วราวุธ ตรงนี้แหละครับเป็นจุดเปลี่ยนครั้งสำคัญที่สุด การเมืองของพรรคชาติไทยชาติไทยพัฒนา เราเกิด วีรบุรุษของพรรค ขึ้นมาอีกท่านหนึ่ง ทำให้เราเดินต่อไปได้ ท่านต้องนึกถึงคนนี้ ท่านมีความเมตตาสูง ท่านมีความรักกับลูกหลาน ให้ท่านทั้งหลายได้ภาคภูมิใจครับ วีรบุรุษหรือวีรสตรีคนนี้คือคุณแม่แจ่มใสศิลปอาชาครับ ผมต้องพูดให้ชัด เพราะผมอยู่ในเหตุการณ์ตลอด 48 ปี ไม่มีทางไป เพราะอยู่ในห้วง ปฏิวัติ ก็ขอชมเชยอีกท่านหนึ่ง ท่านสวัสดิ์หอรุ่งเรืองครับนั่งอยู่ตรงนี้ครับท่านยืนให้ผมหน่อยท่านสวัสดิ์หอรุ่งเรือง ซึ่งเป็นคู่บุญกับท่านบรรหาร ศิลปอาชา ไม่เคยทิ้งพรรคชาติไทยไปด้วยกันตลอด เอาละครับ ผมให้ท่านได้นึกถึงภาพตรงนี้ เพื่อเป็นแรงบันดาลใจ ว่าเราลงมาสูงสุดแล้วลงมาที่ ต่ำสุดมีแค่10 เสียง ก็ขอฝากเอาไว้ วันนี้ เราได้เห็นแล้ว ประธานยุทธศาสตร์ ได้พูดถึงนโยบาย เราก็ ต้องขยาย สมาชิกต่อไป ท่านครับ ผมขอ ถามท่าน ซึ่งผมก็อยากจะถามว่า ขอ พี่น้องเพื่อนสมาชิกทั้งหลายครับ ชวนกันโอบอุ้มผลักดันพรรคชาติไทยพัฒนาต่อไปได้ไหมครับ ตอบเป็นเสียงดังๆพร้อมกันครับได้ไหมครับ นี่แหละครับเราอยากเห็น ท่าน ทั้งหลาย ที่ช่วยกันโอบอุ้มมาก็ผลักดันให้ตลอดไป เราอยากเห็น ผมพูดด้วยใจจริง อีก5 ปี 10 ปีข้างหน้า เราก็อยากเห็น คนของเรา นะครับ ถ้ามีโอกาสบุญวาสนา ก็อยากให้คนสุพรรณบุรี มีนายกรัฐมนตรีอีกครั้งหนึ่ง คือท่านวราวุฒิศิลปอาชาครับ ผมก็ขอบคุณอีกครั้งหนึ่ง แล้วก็ขอจบการอภิปรายของผมแค่นี้ครับขอขอบคุณครับ